กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมารีวิว deck Shadow Paladin นะครับ ก็จะเป็นสาย Phantom Blaster Dragon นั่นเองนะครับ ก็คือโคตรคลาสสิก ดูจาก art ก็รู้แล้วว่านี่แหละของจริง โอเคครับ deck list ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสาย Phantom Blaster Dragon ล้วนๆนะครับ จะยังไม่ผสม Overlord นะ เพราะว่าเราอยากจะให้ดูเป็นสายๆไปนะครับ อย่างเช่นสาย Overlord ก็ Overlord เลย Blaster ก็ Blaster อะไรอย่างนี้นะครับ โดยพวก Blaster นี่ก็จะมาชุด 04 นะครับ แต่ว่าผมจะใส่ 05 ที่แบบมัน support ไอ้ Phantom ตัวนี้ได้เนาะใบแรกนะครับเป็น Full b a l เมื่อ Blaster Javelin นะครับ ride ทับ search การ์ดจาก deck 1ใบนะครับ ที่ชื่อ Blaster Dark โชว์ให้คู่แข่งดูแล้วก็เอาขึ้นมือแล้วสับกองครับ นี่ก็จะเป็นพ่อมดมืดนะครับแบ็คค่ะ เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือ rear เปิด top กองนะครับ และถ้าเป็น Shadow Paladin ก็ call ลงช่อง rear guard ถ้าไม่ใช่ก็สับกองแต่มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าทั้งกองเราใส่แต่ Shadow นะครับ ไม่ได้ใส่ผสมอะไรเลย ก็เอามาเป็นของให้ไอ้ Phantom Blaster กินนะครับ พ่อรูปหล่อของเรานะครับ ก็เป็น Phantom Blaster Dragon นั่นเอง text call ช่อง van นะครับ ถ้ามี Blaster Dark ใน soul ก็ตัวนี้จะยืน 11 ยืน turn คู่แข่งด้วย แล้วก็ text active นะครับ2 counter blast แล้วก็ retire rear guard Shadow Paladin 3ใบนะครับ ตัวนี้บวกหมื่นบวก cri จนจบ turn ก็ถือว่าแรงมากนะ ก็อาจจะขอ PG คู่แข่งได้เลย แต่ว่าก็แลกมากับการที่เราต้องเสีย rear guard ไป 3 ใบเลยนะ ซึ่งเยอะมาก เขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะครับ ในวานครับ text 1 counter blast แล้วก็ทิ้ง Shadow Paladin จากบนมือเรานะครับ ทิ้งใบหนึ่ง เมื่อใบนี้เข้าช่อง rear ถ้า van เราเป็น Shadow Paladin นะครับ จั่วการ์ด2ใบ เทคมันดีมากเลยนะ แต่ว่าต้องแลกมากับ base พลังที่ยืนต่ำมากอย่าง 3,000 นะครับ ถือว่าน้อยมากเลย ถ้าให้มาสัก 5,000 นี่น่าจะเก่งขึ้นเยอะ ลูกอตนะครับก็ base 10,000ปกติ Blaster Dark นะครับ ถ้าใน soul เรามี Blaster Javelin ตัวนี้บวก 1,000 แต่ว่าต้องยืนในช่อง van เท่านั้นนะ ก็จะยืน 10,000 ใน turn คู่แข่งด้วย แล้วก็เทคข้างล่างนะครับ เป็น auto 2 counter blast เมื่อเข้าช่อง van เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบนะครับ retire ทิ้ง เทคก็จะเหมือน Blast Blade เลย Masquerade นะครับ เมื่อใบนี้โจมตีตี van ตี rear ก็ได้แล้วแต่เรา ถ้า vanguard เราติด Blaster ในชื่อการ์ดนะครับก็ติดอยู่แล้วก็อาจจะเป็น Blaster Dark หรือว่า Phantom Blaster Dragon นะครับติดคำว่า Blaster ก็เลยเข้าเงื่อนไข ตัวนี้จะตีบวกอีก 3,000 ครับ ก็ตีออก 12 จนจบ battle Curse Lancer นะครับ ใบนี้ก็จะเป็น promo นะ auto ช่อง van rear นะครับ เมื่อใบนี้โจมตี hit vanguard ถ้า van เราเป็น Shadow Paladin นะครับ เลือกการ์ดจาก damage zone เรา 1 ใบ ทำการหงายเพราะว่า deck นี้ใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะ และเปลืองมากด้วย เพราะงั้น Curse Lancer นี่ก็จะได้ใช้เยอะขึ้นนะครับPG นะครับ ก็ทิ้ง Shadow บนมือ1ใบ แล้วก็จิ้ม Shadow เรา1ใบนะครับ ไม่ฮิต พ่อมดดำนะครับ ชารอน ถ้าแปลไทยก็น่าจะ พ่อมดแห่งความมืดมั้ง ใบนี้นะครับ ก็ auto van rear rest แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบจั่ว Blaster Javelin นะครับ ถ้า มีฟูเบลอยู่ใน soul นะครับ ตัวนี้จะบวกอีก 2,000 ก็ยืนนอก ยืนใน turn คู่แข่งด้วย ก็จะยืน 8,000 นะครับ เทค ข้างล่างนะครับ เลือกการ์ดเกรด3ที่เป็น Shadow Paladin นะครับ จาก บนมือเราแล้วก็ทิ้ง เมื่อมันเข้าช่อง rear guard นะครับ search การ์ดจาก deck 1ใบที่ชื่อ Phantom Blaster Dragon นะครับ ก็จะเป็นร่างแรกแหละ โชว์ให้คู่แข่งดูนะครับ แล้วเอาขึ้นมือแล้วก็สับกอง Grim Reaper Abyss Freezer Abyss Healer Dead Filter Eager ก็พวกคี trigger ทั่วไปนั่นแหละครับ โดย deck นี้ผมใส่เป็นคี8นะ ไม่ได้ใส่ stand เลยนะครับ โอเคครับ ไปพบ gameplay deck Phantom Blaster Dragon กันได้เลยครับลิ้นพัน
見せつける。
มา
よっしゃ、ファイトだ。
เอาเจ้ามาซารุแล้วกัน เริ่มหลัง อ้าวจาวลินขึ้นงี้ก็หวานเจี๊ยบ อ้าวกลับ2
スタンドアップバンガード。
อุ้ยสไปบาเทอร์
スタンドアンドドロー。ライド。キル発動。
แต่ตอนนี้เราไม่มีเกรด3ฮะ
スペリオルコール。
มันยืนเบส
ターンエンド。
4,000 เอง
俺のターン、ドロ
เทิร์นผมจั่ว
ー。ライド。
ไลท์บลัสเตอร์จาวลินเราไม่หลุดแล้ว
キル発動。
ถ้าไม่หลุดก็อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ บรรดาขึ้นมือ อยากคอไปแห่นะแต่ยังไม่เอาดีกว่า
ヴァンガードにアタック。
โจมตี Vanguard ครับบลัสเตอร์จาวลิน
ノーガード。
ドライブチェック。
ทิมหน้ามาสัก critical trigger
クリティカ ルトリガー。
นี่ไงไซคอเรียเข้าสิง
クリティカルプラス。パワープラス。
ติดคีไปซะ
ダメージチェック。ダメージチェック。
อ้าวไม่มี trig
ターンエンド。
โอเคครับผ่าน
俺のターンだ。ドロー。ライド。
ride เป็น High Speed Buggy
キル発動。
เทคครับเชือดตัวเอง แล้วก็ search การ์ดเกรด1หรือต่ำกว่า มันก็ต้อง search ดัลลี่แหละ
コール。ヴァンガードにアタック。
โอเคครับปล่อยเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
เพื่อ
ダメージチェック。
damage check draw trigger ไม่ใช่เป็น
クリティカルトリガー。
critical นะครับ
クリティカルプラス。
โอน van
パワープラス。
ターンエンド。
俺のターン。ドロ
3ไม่มาเลยฮะ
ー。ライド。
ไลโดบลาสเตอร์ดาร์ก
コール。
โอ้โหคิดหนักเลยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่ก็สำคัญไอ้นี่ก็สำคัญจาวลินน่าจะสำคัญน้อยสุดนะ
キル発動。
ทิ้ง จั่ว2ไม่น่าจั่ว
コール。コール。
เอาแห่เลยครับ ถ้าตัวนี้ฮิตมีประเด็น
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
เอาปล่อยฮิตง่ายๆเลย
ダメージチェック。
ไม่ได้ trig ด้วย เทคครับ
キル発動。
เซิร์ชแลนเซอร์หงายแดม
ヴァンガードにアタック。
ตีเลยบัตเตอร์ดาร์ก
ノーガード。
ขอใช้เขาเรียกรอบนึง critical ไป
ドライブチェック。
ไม่มี PG อ้าวเราขาดเกรด3ว่ะ
ダメージチェック。
อ้าวไม่ออก trig นี้ก็ตีเข้าอยู่
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ปล่อยไหลเลย
ダメージチェック。
โอเคครับผ่านตอนนี้ความซวยมาเยือนก็คือ
ターンエンド。
3เราไม่ขึ้นนะครับ
スタンドアンドドロー。ライド。
นายพลไซฟรีด
コール
อุ้ยไอ้นี่ให้ฮิตไม่ได้นะ
コール。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
เดี๋ยวเรื่องยาว มันน่าจะใช้เทค
スキル発動。ペリオルコール。
แวนรับเลยครับเผื่อได้ทิก
ノーガード。
จะได้การง่าย
ドライブチェック。ドライブチェック。ドロートリガー。
โอ้โหได้ดอ
パワープラス。
โอ้แล้วให้ข้างสกายไดเวอร์
ダメージチェック。
ลูกกอด สวยแล้ว
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ถ้ารับข้าง Skydiver แต่ข้าง Skydiver มัน อันนี้มันเทค อ๋ออันนี้มันต้องโจมตี มันก็จะตีออก 2-2 แต่ว่าถ้า Skydiver ตีฮิตนี่ ไม่เอาดีกว่า
ノーガード。
เรายอมการข้าง Skydiver นะครับ
ダメージチェック。
スキル発動。
อันนี้ต้องวิ่งกลับอยู่แล้ว เอ๊ะหรือว่ามันแรงมากก็ปล่อยให้มันฮิตไป
ヴァンガードにアタック。
แต่ถ้ามันคอลงมาแล้วเป็นพวกแม็กซิมัมอีกก็การยากนะเนี่ย ทิกเกอร์เราฮิวก็ยังไม่ออกเฮ้ยคิดดีผมปล่อยดีกว่า
ノーガード。
ยอมให้มันใช้เทคไปเลยนะครับ
ダメージチェック。
ターンエンド。
อ้าวไม่ใช้เทค
俺のターン、ドロー。
โอ้โหหลอกให้คิดตั้งนานเกียร์สิทธิ์ โอ้ไม่เอาอะ โอ้โหความซวยมาเยือน ดีนะเรายังยืนหมื่นอะ
コール。
พอ
ヴァンガードにアタック。
ตีแวนครับ
ガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค ไม่มีวี่แววจะมาจริงๆนะเนี่ย อันนี้ตีก่อน
ヴァンガードにアタック。
14,000ครับ
ガードだ。
ตีเบาเลย
リアガードにアタック。
เอาสกายไดเวอร์ไปผมกลัว
ノーガード。
โอเคได้อยู่
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。よし、ここスキル発動。
โอ้โหมันคอไอ้นี่มาแทนสวย อ้าวคอไม่ได้
コールだ。
แบ็คแพนเทอร์
行け、ヴァンガードにアタック。
ลองปล่อยเลยครับ
ノーガード。
ให้มันตัน5แดม
ダメージチェック。
อ้าวไปแล้ว พอรูปหล่อ
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ 17,000 ใช่ไหม
スキル発動。
ถ้า 17,000
フェリオルコール。
อ้าวพอเลยอ่ะ
スキル発動。パワープラス。
เฮ้ย อย่างนี้ผมกัดง่ายแล้ว นี่แล้วกัน2ได เอาเนวานเซฟเพราะว่าหมดประโยชน์แล้ว
ガード。
เขาพูดโคตรชั่วเลย
ドライブチェック。
ได้3
ドライブチェック。
แต่คอไม่ได้นะครับไม่มีช่องว่าง
行け、ヴァンガードにアタック。
ป้องกันครับ
ガード。
ターンエンド。
เธอของผม
俺のターン。ドロー。
จัวไม่มีเจซิต ไม่มีอีกแล้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่
コール。
ข้อ
ヴァンガードにアタック。
ตีเลยครับเพียวๆบัตดาร์ก
ガード。
ドライブチェック。
ไดเช็ค
クリティカルトリガー。
คิติคอลมาแล้ว
クリティカルプラス。パワープラス。
แล้วเมื่อไหร่ แฟนทอมบัตเตอร์ผมจะมา
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับมันน่าจะเสร็จแหละหรือไม่ก็การ์ดเพราะว่ามันแบงค์เล็กได้ เสร็จ
インターセプト。
แต่ข้างนี้แรงนะ25
ヴァンガードにアタック。
2 คีย์ด้วย
スキル発動。パワープラス。
รับไหม เราล่อพีจีมันได้แล้ว
スキル発動だ。完全ガード。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。よし、ここはコールだ。行け、ヴァンガードにアタック。
ข้างนี้13โอเคครับแบงค์เล็กไป
ガード。
いけ、ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ป้องกัน
ガード。
2ได้
ドライブチェック。
แม็กซิมัม แต่ว่าคอไม่ได้
ドライブチェック。よし、
โอ้โหชี้
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。いけ、ヴァンガードにアタック。
2-4 ไม่อยากเสพ ป้องกันครับ
ガード。
แต่ตอนนี้คำถามคือ ไอ้แฟนทอมผมไปไหน
ターンエンド。
เกียร์สิปฏิหารแล้ว
スタンドアンドドロ
อุ้ย ไม่ต้องปฏิหาร
ー。
มาแล้ว
呪われし竜よ、いでて邪悪な力を震え。ライド
พระเอกของเรา ไลโด
ファントムブラスタードラゴン。
Phantom Blaster Dragon แต่มาตอนนี้ก็ใช้เทค ไม่คุ้มอีก
コール。
แต่ไหนๆก็มาแล้ว ขอเบียวเลย เอ๊ะ เดี๋ยว นี่ เมื่อกี้มันอะไรมั่งวะ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ
キル発動。
สกิล Phantom Blaster Dragon ครับ เชือด3บวก10,000
パワープラス
แล้วก็ติดคี
クリティカルプラス。コール。
แล้วก็คอ
ヴァンガードにアタック。キル発動。
ตี 12ครับ มันน่าจะเสพ
パワープラス。
หรือไม่ก็กาด สักทาง เลือกป้องกัน
ガード。
ก็ต้องลุ้นว่าบนมือมันจะไม่ใช่ PG พอรู้อย่างหนึ่งก็คือ แม็กซิมัมตัวหนึ่งอะ
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน
ノーガードだ。
เอาโนกาดใช่ไหม
ドライブチェック。
2คีนะ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวทิกเกอร์ มานะแต่มาช้าแต่มานะ
パワープラス。勝つのは俺だ。
นี่มีฉากตีด้วย
アタック。
อาตักกือ
ダメージチェック。ヒールトリガー。
เฮ้ย
パワープラス。
จะรอดเหรอ อีกใบหนึ่ง
ダメージチェック。
เรียบร้อยอยู่ดี
お前にもう用はない。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ